You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต โรมาโน่ยันแรชฟอร์ดใกล้ต่อสัญญาใหม่แมนยู แฟนบอลปีศาจแดงได้รับข่าวดี เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาคัส แรชฟอร์ดเต็มทีแล้ว พร้อมรับค่าเหนื่อยเทียบเท่าดาบิด เดเคอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษโดยการเจรจาลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดัง เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา เดิมทีสัญญาของแรชฟอร์ดวัย 25 ปีกำลังจะสิ้นสุดลงในปี 2024 หลังสโมสรใช้เงื่อนไขต่อไปอีก 12 เดือน ซึ่งที่ผ่านมาปีศาจแดงก็พยายามจับนักเตะต่อสัญญาด้วยระยะเวลา 5 ปี และเพิ่มค่าเหนื่อย จากที่ได้รับเวลานี้ 200,000 ปอนด์หรือราวๆประมาณ 8.6 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ได้เพิ่มค่าเหนื่อยให้แรชฟอร์ดเป็น 375,000 ปอนด์หรือราวๆประมาณ 16.12 ล้านบาทต่อสัปดาห์ จากตัวเลขดังกล่าวจะส่งผลให้มาคัส แรชฟอร์ดมีโอกาสกลายเป็นนักเตะคนใหม่ที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของปีศาจแดงทำลายสถิติเดิมของดาบิด เดเคอา นายทวารชาวสเปนิชซึ่งเวลานี้รับมากที่สุดในทีมที่สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์และ DKR กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ และมีโอกาสจะถูกปรับลดลงมาหากเจ้าตัวตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับทีม และโรมาโน่ได้ระบุว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแรชฟอร์ดอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โดยตัวนักเตะมีความสุขในการร่วมงานกับอีริก เทนฮากและพร้อมอยู่ช่วยทีมต่อไป เอาละครับสัญญาใหม่ของมาคัส แรชฟอร์ดจะลุล่วงไปด้วยดีหรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ